ลมเย็นๆที่พัดโชยมาเบาๆปะทะกับใบหน้าที่ขาวนวลผ่อง ของน้อย สาวใหญ่วัย 40 ปี ในยามเช้าของหน้าหนาว ในเดือนธันวาคม น้อย สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอกำลังยืนอยู่บนหัวคันนาของเธอ กับนาผืนน้อยของเธอ ที่มีขนาดใหญ่ ราว 4-5 ไร่ และรวงข้าวสีทองผ่องอำไพ กลิ่นอายของความเป็นบ้านนอกคอกนา ที่แสนจะโรแมนติก ข้าวในนาของน้อย มันแก่พอที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว และวันนี้ น้อย สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอก็ได้นัดหนุ่มน้อยในหมู่บ้าน ที่เขาจะมาขับรถเกี่ยวข้าวให้กับเธอ และเด็กหนุ่มคนนั้น ก็คือยุทธ เขาเป็นเด็กหนุ่มวัย 25 ปี หน้าตาคมเข้ม ผิวสีแทน เข้าสู่ราว 180 เซนติเมตร รูปร่างกำยำ ล่ำสันมาดแมน น้อย สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอเคยรู้จักกับเขามานานแล้ว ตั้งแต่ที่เธอตกผู้ม่ายมาใหม่ๆ และยุทธ เด็กหนุ่มน้อย เขาก็เคยมาเที่ยว และอยู่เป็นเพื่อนคลายเหงากับเธออยู่บ่อยๆก่อนหน้านี้ หลายครั้ง น้อย สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอก็แอบรู้สึกชอบเขาอยู่ไม่น้อย แต่ติดที่เขามีแฟนแล้ว และแฟนของเขาก็สวยซะด้วย วันนี้ เป็นโอกาสที่ดีมาก ที่น้อย สาวใหญ่วัย 40 ปี จะมีโอกาสได้เจอกับเขาอีกครั้ง เพราะว่าหลังจากที่เขามีแฟนแล้ว เธอก็ไม่เคยเจอกับเขาอีกเลย นานนับเดือนแล้ว เธอยังคงคิดถึง และติดใจมาก กับความสุข ที่หนุ่มน้อยได้มอบให้กับเธอหลายครั้งที่ผ่านมา เสียงของรถเกี่ยวข้าว ดังขึ้นมาแล้ว และมันกำลังที่จะมุ่งหน้า ตรงมายังนาผืนน้อย ที่มีรวงข้าวสีทองเหลืองอร่ามอยู่เต็มไปหมด หยุด เด็กหนุ่มน้อย เขากำลังรีบเร่งมือเกี่ยวข้าวในนาของเธอ ให้เสร็จ ก่อนที่จะค่ำแต่ก็ไม่ทัน กว่าที่เขาจะเกี่ยวข้าวของเธอเสร็จ ก็ตะวันตกดินซะแล้ว หยุด เด็กหนุ่มน้อยวัย 25 ปี เขาค่อยๆเดินลงมาจากรถเกี่ยวข้าวของเขา แล้วเดินเข้ามาหาเธอ ในเวลาที่ค่ำ ตะวันตกดินไปแล้ว และมีเพียงดวงไฟดวงเล็กๆที่ด้านหน้าของรถเกี่ยวข้าวของเขา ที่เปิดอยู่เพียงดวงเดียว กับแสงไฟที่สลัวสลัวน้อย สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอค่อยๆส่งแก้วน้ำให้กับเด็กหนุ่มน้อย พร้อมกับรอยยิ้มที่หวานซึ้ง ด้วยความคิดถึง จนเวลาผ่านไป นานนับชั่วโมง หยุด เด็กหนุ่มน้อยวัย 25 ปี เขาก็ค่อยๆขับรถเกี่ยวข้าวของเขา ออกไปจากนาของเธออย่างช้าๆ น้อย สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอยืนยิ้ม และโบกมือให้กับเขา ก่อนที่เขาจะค่อยๆขับรถเกี่ยวข้าวของเขา ออกไปอย่างช้าๆ น้อย สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอยืนยิ้มอย่างมีความสุข กับลมเย็นๆ ที่พัดมาบางเบา ปะทะกับใบหน้าที่ขาว และนวลผ่องของเธอ